สวัสดีจ้า พี่น้องพ้องไปสู่คู่สุคน แอนอรดีกับซีบอยศิริชัยกลับคืนดีกันละเด้อพี่น้องน่ารักน่ารัก มันเป็นธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะผัวเมียกัน มันก็มีแรงกระทบกระทั่งกันบ้างกันละเพิ่นผิดกันบ่ได้ผิดกันหยังเรื่องหยังดอก ผัวเมียเว้าบ่ลงโตกันซื่อๆน้อยใจกันซื่อๆหั่นล่ะบ่ได้มีหยังแต่ว่าก็เป็นปกติหั่นล่ะคำว่าผัวเมียเนาะ บ่ว่าแต่ผัวเมียบ่ว่าแต่หมู่พวกเฮืออิหยังจั่งซี้ล่ะคันผิดกันแล้วบ่ได้เคลียร์กันมันก็คือจั่งผิดกันแรงแรงจั่งซี้นะจริงแล้วเพิ่นบ่ได้ผิดกันแรงอิหยังเดะ เป็นน้อยกันซื่อๆน้อยใจกันซื่อๆจั่งซี้นะบ่ได้มีอิหยังเลย เพราะว่าแอนอรดีเพิ่นเฮ็ดโตดีมาตลอดเนาะบอยศิริชัยเพิ่นก็เฮ็ดโตดีมามาตลอดแหม เพิ่นบ่ได้มีปัญหาเรื่องชู้สาวชู้บ่าวอิหยังจั่งซี้มันบ่มีจั่งซั้นนะ เว้ากันซื่อๆนั่นล่ะเว้ากันบ่ลงโตกัน เพิ่นเพิ่นเว้ากันบ่ลงโตกันแล้วบัดเทื่อนี้บอยศิริชัยอะถ้าเว้ากันสิแรงๆจั่งซี้เนาะเพิ่นฮักแอนอรดีแรงอะเนาะพูดถึงว่านะ อันผัวก็ฮักเมียเมียก็ฮักผัวคือว่าล่ะว่าพูดถึงว่ามันแบบ มันก็หวังอะนะเหมือนกับว่าคนฮักกันหลายเป็นผัวเป็นเมียกันแล้วมันก็หวังในตัวของกันและกันแรงจั่งซี้นะ มันมันก็ตั้งความหวังให้กันแรงจั่งซี้บางเทื่ออาจสิเว้ากันบ่ถูกคอกันถูกใจกันจั่งซี้นะมันก็สิขัดคำเว้ากันมันก็แรงมันเป็นเรื่องธรรมดาทุกครอบครัวจะต้องมี แต่ถามว่าเป็นหยังแม่คือจั่งบ่เข้ามายุ่งบ่เพิ่นบ่ยุ่งดอกพี่น้อง บ่ไป บางครอบครัวก็สิยุ่งเดะพี่น้อง แต่เชื่อแน่ว่าหลายๆครอบครัวบ่เขาเพิ่นบ่ยุ่งดอกเพราะว่าลูกบรรลุนิติภาวะแล้วแล้วก็ลูกเป็นคนดังทั้งคู่แหม เพิ่นก็ต้องเรียนรู้การตัดสินใจเองอิหยังเองทุกสิ่งอย่างหั้นล่ะพ่อแม่หือว่าผู้ใดก็ช่างก็แค่อยู่เบื้องหลังเป็นผู้คอยสนับสนุนซื่อๆแค่นั้นล่ะ สิให้มาสรุปให้ซุเรื่องซุอย่างมันก็บ่แม่นเนาะมันเป็นเรื่องของคนสองคนบ่มีไผสรุปให้ไผได้เดะนอกจากคนสองคนสิโอเคกันหือตกลงกันจั่งซั้นนะ ว่าสิไปกันต่อหือไปกันบ่ต่อแค่นั้นล่ะพูดถึงถ้ายังมักยังฮักกันอยู่มีจิตใจที่จะเดินต่อกัน มันก็เดินต่อเองคนอื่นเขาบ่ได้มีความสามารถที่จะต้องไป ไปบังคับไปบอกไปกล่าวว่าให้อยู่ต่อหรือบ่ให้อยู่ต่อเด้พี่น้องมันขึ้นอยู่ที่คนสองคน ถ้ามันอยู่ต่อแล้วมันมีความสุขก็อยู่ต่อไปเด้เนาะถ้ามันอยู่แล้วมันบ่มีความสุขมันก็ต้องแตกแยกนั่นคือชีวิตของคนสองคนแต่ว่าถ้ามีลูกนำกันเราก็รับผิดชอบนำกันแล้วก็แล้วเพียงแต่ว่าอย่าไอ้อย่ามาขัดขวางกันเรื่องลูกเรื่องเต้าส่ำนั้นล่ะเลยสังคมเขาก็ให้อภัยเขาก็บ่ได้มีอิหยังมากมายนอกเสียจากว่า มาขัดขวางในการพบลูกในขณะที่ยังส่งเสียกันอยู่จั่งซี้หั้นนะ มันก็มันก็เป็นธรรมดาที่สังคมจะจะต้องเข้ามาสอดแทรก เพราะว่าเป็นคนของโซเชียล เป็นคนดัง มี เอฟ สอง เอฟ ซี หลาย ยิ่งยิ่งแบบ มีเรื่องมีปัญหาหลาย มันเป็นเรื่องธรรมดาพี่น้อง แต่ก็ดีใจเนาะ ดีใจกับบอยศิริชัยกับแอนอรดี อุ้ยน่ารัก คู่นี้เพิ่นน่ารัก กระจุงกระจิงมุ้งมิ้งกัน เบิ่งแล้วบ่เบื่อ มันเป็นแบบโมเมนต์ที่น่ารักน่ารักเนาะพี่น้อง มันเฮ็ดให้มีสีสัน แล้วลูกแฝดเพิ่นก็แฮ่งน่ารักเนาะ โอ้ นี่ล่ะคนเฮาเนาะ คันบ่ได้ร่วมบุญร่วมกุศลกันมาก็บ่ได้มาอยู่นำกันเดะเนาะ บ่แม่นลูกแม่นเต้า แต่ว่าก็จดทะเบียนเป็นลูกเป็นเต้าเรียบร้อยแล้วเป็นลูกบุญธรรม รวมๆแล้วก็น่ารัก ก็ขอให้ชีวิตเพิ่นราบรื่นต่อไปพี่น้อง ก็บ่มีหยังหลายหรอก ก็เป็นห่วงซื่อๆดอกในฐานะผู้ติดตามเฮือว่า เอฟ สอง เอฟ ซี ทั่วโลกเพิ่นที่ติดตามบอยศิริชัยกับแอนอรดีเนาะ เพิ่นก็ใจหายใจคว่ำหั้นล่ะ เพิ่นก็ลุ้นของเพิ่นเนาะ ว่าบ่อยากให้เลิกกัน เพราะว่าเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากๆเลย ที่เป็นคู่ที่น่ารัก แต่ว่ามันก็มีแตกแยกไปหลายๆหั้นล่ะ แล้วแต่ความคิดของไผของมัน บางกลุ่มก็บ่มัก บางกลุ่มก็มัก มันเป็นเรื่องธรรมดา มือห้านิ้วมันยังบ่คือกันเนาะ สิให้มักคือกันเบิดมันก็เป็นไปบ่ได้ดอก ในเมื่อเราอยู่บนโลกโซเชียล อยู่บนโลกออนไลน์ มันก็ต้องมีคนฮักเรานำ ซังเรานำ มันเป็นเรื่องปกติ บางคนก็มักมาดีไซน์ชีวิตผู้คน มันก็มีเยอะแยะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่ที่เรา เราจะดีไซน์ชีวิตเราจั่งใด เราจะ เราจะไปต่อหรือพอแค่นี้ มันขึ้นอยู่ที่เราสองคนเท่านั้น คนอื่นบ่สามารถที่จะมานั่งตัดสินใจให้เราได้ดอก ว่าจะต้องเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ เพราะว่าผลสุดท้ายแล้วบ่ว่าอิหยังสิเกิดขึ้นก็ช่าง เราเท่านั้นที่จะต้องตัดสินใจด้วยตัวเอง จะขึ้นหรือจะลงมันก็อยู่ที่ตัวเจ้าของ บ่ได้เกี่ยวกับ เอฟ สอง เอฟ ซี อิหยังทั้งนั้น เอฟ ซี ก็แค่เป็นผู้ติผู้ชม หรือผู้ชื่นชอบก็แค่นั้น บ่ได้มาดีไซน์ชีวิตให้เจ้า ชีวิตเจ้าเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ แม่นบ่ บางคนก็อยู่สูงได้ บางคนก็อยู่ต่ำได้ บางคนอยู่ต่ำแล้วกระโดดขึ้นไปสูง บางคนอยู่สูงกระโดดลงมาต่ำก็เยอะแยะ เมาะมันสมัยโซเชียล พี่น้องคันบ่มีสติพอ ทุกสิ่งอย่างมันก็เกิดขึ้นได้เบิด ชีวิตคนเฮาทุกเลย ทุกย่างก้าวของเฮา ถ้าเดินสายอาชีพ เป็นคนดังแล้ว เป็นสายบันเทิงแล้ว ทุกย่างก้าวเฮาต้องย่างด้วยความระมัดระวัง มันเป็นเรื่องธรรมดา ของชีวิตที่จะต้องมีขึ้นมีลง มีถูกมีผิด มันเป็นเรื่องธรรมดา ทุกคนต้องพบต้องพ้อเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ส่ำนี้ล่ะพูดถึงว่าเนาะก็มาเว้ามาฝากกันก็ดีใจมาแสดงความยินดีกับบอยศิริชัยกับแอนอรดีที่เพิ่นหวนกลับมาใช้ชีวิตร่วมกันใหม่เนาะเนี่ยเพิ่นผิดกันเนาะเพิ่นผิดกันบ่จักมื้อดอก <laughs> น้อยใจกันซื่อๆก็ก็มาเว้าม่วนนัวหัวม่วนให้กันฟังซื่อๆเนาะมาพบปะพี่น้องกันซื่อๆนี่ล่ะส่ำนี้ล่ะเนาะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวค่อยพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ